สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับ Undecember นะครับ ผมก็ได้อยู่ในซีซั่นที่ 2 นะ อยู่ในโหมด Origin ซึ่งผมจะมารีวิวโหมดนี้ให้ฟังนะครับ ผมให้ว่าโหมดนี้คือโหมด Hardcore ของแทร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่ามันจะเป็นของแท้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ในโหมด Origin นี้จะมีอัญมณีการพิสูจน์ และอัญมณีแห่งความกล้าเพิ่มเข้ามานะ อัญมณีการพิสูจน์เมื่อใช้แล้ว คุณจะได้ไอแร่สีเขียวๆตัวนี้ และอัญมณีความกล้า เมื่อใช้แล้วจะได้ตัวแร่สีส้มนี้นะ ซึ่ง2อย่างนี้จะ drop เยอะมาก ตัวของกอบลินเราจะมีแค่ร้านค้าที่เอาไว้ซื้อขายและย่อยของนะ จะไม่มีการ craft ของตรงนี้แล้ว ซึ่งเมื่อมาดูที่อุปกรณ์ที่ผมพกนะ ผมมีทั้งแบบแร่แบบ magic แล้วก็แบบตำนาน แล้วก็แบบ unique ที่ทั้งส่องและยังไม่ส่องนะ พอเข้ามาที่ย่อย จะเห็นว่าไม่มีการย่อยอุปกรณ์แล้ว มีแค่ย่อยลาคิมาย่อยตัวของอุปกรณ์ที่ craft และย่อยหนังสือตำรานะ มีย่อยเพียงแค่นี้ มันทำให้โหมดนี้ ผมว่ายากกว่า hardcore ปกติแล้ว hardcore จะเป็นการนำเสนอการเล่นแบบยากๆ ซึ่งปัจจุบันเราจะพบในโหมดของการตายแล้วตัวละครเล่นต่อไม่ได้ แต่ว่าการที่ dev ทำชุยนะ อันนี้มันทำให้โหมดนี้ผมคิดว่ายากกว่า hardcore โดยที่ของที่ได้มาจะสุ่ม mod เท่านั้น อันนั้นไม่ได้ยากเกินไป แต่ส่วนที่ยากคือของที่คุณจะใช้ในโหมดนี้มีอันนึงที่ใช้ได้จำกัดมาก ซึ่งมันสามารถหาได้แต่คุณจะได้ต่อวันน้อย ของชิ้นนั้นก็คือม้วนคัมภีร์ประเมินตัวนี้นี่เอง มันทำให้โหมดนี้เล่นยากมาก เพราะว่าม้วนคัมภีร์คุณจะได้จำกัดต่อวัน ซึ่งผมลองฟาร์มแล้วมันก็ไม่ drop นะ โดยปกติถ้าคุณเล่นโหมดทั่วไป คุณเอาของมาย่อย เอาของ rare เนี่ยมาย่อย มันจะได้เศษกระดาษของม้วนคัมภีร์ ซึ่งถ้ามี 10 อันคุณจะรวมเป็นม้วนคัมภีร์ได้ แต่ว่าในโหมดนี้ทาง dev ตัดการย่อยอุปกรณ์ออกทำให้ไม่สามารถหาเศษคัมภีร์ได้ มันก็เลยทำให้คัมภีร์ตัวเนี้ยหายากมาก ซึ่งจะเหมือนการย้อนไปเล่นตอนที่เราเล่นเกมแรกๆ ไอ้ม้วนคัมภีร์นี่ก็หายากเช่นกัน แต่ว่าคุณยังสามารถหาได้จาก mission รายวันนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าวันละ 5 ใบเนี่ยมันน้อยเกินไป เพราะว่าของที่ drop มา มันมีเยอะเหลือเกินที่เราต้องส่อง ไม่ว่าจะเป็นของระดับ unique หรือไม่ว่าจะเป็นตัวของการ์ดนะ ตัวของไอ้การ์ด Chaos หรือว่ายันเราก็ต้องส่อง ซึ่ง 5 ใบเนี่ยผมว่าไม่พอหรอก เพราะงั้นเราจะต้องเลือกส่องดีๆ ถึงจะคุ้ม แต่ว่าทางเกมก็ยังอนุญาตให้เราซื้อได้ในตลาดประมูล ถ้ามาค้นหา พิมพ์คำว่าคัมภีร์ลงไปแพ็คคัมภีร์ประเมินเนี่ยสามารถแพ็คคัมภีร์มาขายได้ แต่มันไม่มีใครแพ็คหรอกมันหายาก อีกทางนึงคุณสามารถใช้ได้โดยการเอาเพชรแดงมาซื้อนะแพ็คคัมภีร์ประเมิน ซึ่งในนี้จะมี 10 และแถมอีก 1 เป็น 11 ใบ ราคา 20 เพชรแดง ผมเอาเฉลี่ยเลขเต็มๆ คือราคา 2 เพชรแดง ผมว่า dev ควรจะต้องมีการแก้ไขเรื่องนี้แล้วแหละ เพราะไม่งั้นมันเล่นยากมากจริงๆ อาจจะแก้ไขโดยการไม่มีอะไรเอ่ยแล้วคือไม่ต้องใช้ไอตัวคัมภีร์นั่นแหละ หรือเอามาใส่ที่ร้านขายของร้านค้าเบ็ดเตล็ดเนี่ย ให้คนมาซื้อจะเป็นการผลาญทองที่มีอยู่ในเกมที่มีมากเกินไปด้วย ผมคิดว่าถ้าแก้ไขอย่างเงี้ยน่าจะดีกว่า เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเล่นยากจริงๆ จากปัจจุบันในโหมด Origin ตอนนี้ผมให้ว่ามันเป็นโหมด Hardcore ของแท้